สวัสดีค่ะ <coughs> เดี๋ยววันนี้จะมาอัด เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมา ช่วยอธิบายความสำคัญ แล้วก็คอลัมน์สำคัญสำคัญของเวลาที่แบบเราจะทำใบแจ้งซ่อมพอดีมีน้องฝึกงานที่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 ทำงานนะคะ เป็นน้องเขาเรียนคอมพิวเตอร์มาแล้วทีนี้แบบ เลยให้เขาแบบช่วยทำ AppSheet เกี่ยวกับแบบใบแจ้งซ่อมให้หน่อย น้องเขาก็เก่งนะ เขาก็ศึกษาด้วยตัวเขาเอง ด้วยความที่ทุกวันนี้ก็ YouTube ก็เยอะนะคะ ที่ให้แบบว่าผู้เรียนศึกษาเองได้ แล้วก็เลยลองให้น้องเขาทำดู ทีนี้ปรากฏว่าด้วยความที่เป็นมือใหม่อ่ะเขาก็ยัง คิดยังไม่ไม่ไม่รอบด้านเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวทำวิดีโอนี้แบบ ให้โอกาสเดี๋ยวแบบให้น้องเข้ามาดูด้วย แล้วก็ให้ให้คนอื่นที่สนใจ ก็เข้ามาศึกษาลองดู อันนี้เป็นเทคนิคของทางโค้ชเองนะคะ เป็นเทคนิคของคันของทางโค้ชเอง แต่ว่าถ้าใครจะ มีเทคนิคของตัวเอง แล้วก็นำไปประยุกต์อะไรก็ได้นะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า จะทำใบแจ้งซ่อมหมายความว่าที่มาของใบแจ้งคือที่มาก็คือว่า คนในออฟฟิศอะ แบบคอมพิวเตอร์มีปัญหาเนาะคอมพิวเตอร์มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือซอฟต์แวร์หรือว่าความช่วยเหลืออย่างอื่นที่เขาต้องการนะคะแล้วทีนี้ ไอ ที เขาจะทำแบบฟอร์มออนไลน์จริงๆเนี่ยที่ทำงานของของโค้ชก็มีออนไลน์หลายหลายรูปแบบมากเลยนะ <coughs> ถ้าใครอยากจะเข้ามาศึกษาดูงานก็ได้นะคะ ยินดีแต่ว่าเราอยู่ที่ขอนแก่นเนาะ ถ้าเป็นองค์กรหน่วยงานราชการก็ยินดีมากเลยนะคะ เออแล้วก็ทีนี้ เขาจะเอาฟอร์มเนี่ยไปในออนไลน์ แล้วก็ให้ user เข้ามาแบบใช้งาน เขาก็ส่งมาให้โค้ชดูโค้ชก็อืม เขาก็ด้วยความที่น้องยังมือใหม่อยู่ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะยกเอาฟังก์ชันของน้องเข้าไปรวมกับฟังก์ชันหลักที่เรามีหลายฟังก์ชัน ก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาอธิบายตรงนี้กันดีกว่า เริ่มต้นนะคะ เราจะมาดูความสำคัญ ของคอลัมน์ต่างๆ แล้วก็คอลัมน์ที่จำเป็นขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่าถ้าคนต่างชาติเข้ามายังจะพอเข้าใจได้เนาะ คำว่า major column คือคอลัมน์ที่สำคัญนะคะ ในการ ในการทำฟอร์มที่ว่านี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะเอามาแค่ที่แบบไอเดียของโค้ชตอนนี้เนาะไอเดียไอเดียสั้นๆ ง่ายๆ แต่บางคนถ้ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มี unit ที่เกี่ยวข้อง หรือว่ามีแผนกที่เกี่ยวข้องมากกว่านี้ก็สามารถที่จะ add เข้ามาได้นะคะ หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่ต้องการเชื่อมโยงไป หา จากข้อมูลของการแจ้งซ่อมเนี่ยก็ก็เอาเข้ามาได้ เดี๋ยวเขาจะบอกเทคนิคของของโค้ชเองเนาะ อันดับที่หนึ่งเลย เวลาคุณทำใบอะไรก็ช่างอะ flow งานอะไรก็ช่างนะคะ ฟังก์ชันอะไรก็ช่างโค้ชแนะนำให้ทำแบบเมนูด้วย เล็กๆน้อยๆก็ได้อย่างเช่น สมมติถ้าเป็นใบแจ้งซ่อมเนาะ ก็อาจจะแบบว่า อ่าฟอร์มแจ้งซ่อม ติดตามการแจ้งซ่อม การแจ้งซ่อมของคุณอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแค่สาม อาจจะแค่สามเมนูก็ได้ทีนี้โค้ชแนะนำให้ทำให้เป็นเหมือนเหมือนแบบ table table หนึ่งนะคะแล้วเซตให้มันเป็นในลักษณะของ card view เนาะหลังบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่หน้าบ้านจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวโค้ชจะให้แบบให้ดู นี่นะคะ นี่คือเมนูของหน้าตาของแอป หลายแอปที่โค้ชทำเนาะ ฟังก์ชันของเขาก็จะมีเมนูหลักอยู่แล้ว แล้วก็พอเขาคีย์เมนูเล็กเข้ามาเนาะ สมมุติถ้าน้องเอาฟังก์ชันแจ้งซ่อมเนี่ยไปไว้ในแอปใหญ่ของโค้ชอะโค้ชก็จะมีแบบเมนูแจ้งซ่อมให้น้องเขา แล้วก็ปุ๊บพอคลิกมาก็จะเป็นหน้านี้นะคะ เราก็จะแยกการใช้งานระหว่างเป็น user แล้วก็เป็น ไอ ที นะคะ แต่ว่ามาจากตารางเดียวนะ อันนี้อาจจะเป็นฟอร์ม อันนี้อาจจะเป็นแบบ process ก็ได้ เป็น work เป็น workflow ให้เขาเห็นนะคะ เป็น workflow แล้วนี่เป็นฟอร์มนะ คลิกไปก็เจอฟอร์ม แล้วนี่เป็น list รายการของของของเขาทั้งหมดนะคะ อาจจะเรียงตามวันที่ แล้วนี่เป็น status ก็คือเน้นไปที่ให้เขาเห็น status ก็คือ group by status นั่นเองว่าของเขาอะถึงไหนแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าคนแบบถ้าคนจัดการข้อมูลดีๆหน่อยก็อาจจะเปิดให้การให้ดูเห็นแบบ list ของทั้งหมด เขาจะได้เห็นว่าฟังก์ชันงานของ ไอ ที ตอนนี้แบบมันเยอะไหม แล้วก็เขาอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ อาจจะเห็นทั้งองค์กรเพราะมันไม่ใช่ความลับอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แยกหมวดออกมาเป็นอีเมล เออเมนูสำหรับ ไอ ที ก็อาจจะเป็นดู ticket ดูออเดอร์ ดู ticket ลำดับของ ticket แบ่งตามหมวดนะคะ แล้วก็ต่างกันยังไงระหว่างสองอันนี้ อันเนี้ยตารางเดียวกันนะ แต่ก็ทำเป็นสไลด์ อันเนี้ยทำเป็นสไลด์ไว้ แต่อันนี้ทำเป็นของ ไอ ที จริงก็คืออให้สิทธิของการ ไอ ที ในการแก้ไขนะคะ เมื่อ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  ไอ ที แก้ไขมันก็จะกลับไปอัปเดตในข้อมูลของ User ด้วย ก็ก็ list ออกมาว่าตัวเองต้องการอะไรไหมคะ แค่ตารางเดียวนะ แค่ตารางเดียวมันสามารถทำเมนูสวยๆอย่างนี้ได้ด้วยนะคะอ่ะกลับมาที่ข้อมูลของเราเนาะ เมื่อกี้พูดถึงเมนูไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็คอลัมน์เพจไอ้ที่เขียนว่าเพจนี่คือคอลัมน์ที่เป็นโชว์นะคะอ่ะเขียนไว้อีกหน่อยแล้วกันว่ามันเป็นโชว์เนาะว่ามันเป็นโชว์ คือให้เข้ามาให้เห็นตัวหนังสือเป็น header หน่อยว่า ใบแจ้งซ่อมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เลือกให้มันเป็น type show นะคะแล้วก็เลือกเป็น text header อย่าไปเลือกเป็นแบบว่า page อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันจะคัดให้มันเป็นอีกหน้าหนึ่งของอีกแท็บหนึ่งไม่เอานะ เอาเป็นแค่แบบว่า header เฉยๆนะคะ คอลัมน์ที่สองก็คือ running number คุณต้องมีนะเอกสารนะว่ามันเป็นลำดับที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ ใส่โค้ดข้างหน้าไว้ด้วยก็ได้ เอฟ ไอ เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่งทับสองศูนย์สองสี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเวลาเราพูดถึงอ้างอิงกับเพื่อนร่วมงานในที่ที่ทำงานหรือว่าอ้างอิงกับเจ้านายหรือว่า เราจะนับลำดับการทำงานเนี่ย เราก็สามารถเอา running number เนี่ยมาเป็นแบบตัวอ้างอิงได้ว่าเออเบอร์สิบแปดนะพี่เห็นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันที่ของการ record เนี่ยสำคัญมากเลย เขาจะได้รู้ว่างานเขาเข้าวันที่เท่าไหร่เนาะเข้ามาแล้วก็สั่งมาที่ของ ไอ ที วันที่เท่าไหร่ Creator ก็คือใครเป็นคนขอ ใครเป็นคนมีปัญหา <laughs> นะคะ ใครเป็นคน ส่ง ticket นี้มาภาษาทางภาษาไอทีเขาเรียก ticket ส่งออเดอร์นี้มาเนาะว่าแบบเขามีปัญหานะคะ ต่อมาก็เป็น photo อันนี้ให้เป็น enum อ่ะเดี๋ยวเลือก enum ให้ก่อน อันนี้ให้เป็น enum นะคะ N ใช่ไหม E E N O อยู่อย่างนี้อ่ะหรือเปล่าจำไม่ได้ให้เป็น enum ส่วนตรงนี้ให้ ref นะคะ ให้ ref ไปหา table ของ staff ของพนักงานที่เรามีเนาะมันเขียนยังไงจำไม่ได้น่าจะอย่างนี้แหละนะคะ แล้วก็พอถึง photo แล้วก็ให้เขาคลิก yes หรือ no ก็คือว่า คุณมีรูปไหม คือถ้าบางอย่างนะคะ มันก็อาจจะดีถ้าเราเราถ่ายรูป แล้วก็ส่งแนบไปให้ ไอ ที เขาเห็นด้วยนะคะ ถ้าเป็นในขณะที่เป็นแบบฮาร์ดแวร์แล้วให้เขาฮาร์ดแวร์แล้วมันมีปัญหาเนาะ แต่ถ้าเขาไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปมาก็ได้ หรือว่าถ้าเขามีหน้าจอ error อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาอยากจะถ่ายรูปนี้เขาก็ถ่ายได้ ที่ star ไว้ก็คือว่าแล้วแต่ว่าคุณจะ require หรือไม่ require ว่าจะอยากจะรู้ว่าเขามีภาพหรือเปล่านะคะ ถ้าเขาคลิก yes ก็ให้ภาพคอลัมน์ต่อไปก็คือ photo ของ item เนี่ยโชว์ขึ้นมาให้เขาสามารถที่จะถ่ายออกจากมือถือเขาได้นะคะ แล้วก็คอลัมน์ต่อไปก็คืออ่ะปัญหาละให้เขาพิมพ์มาเลยค่ะว่าปัญหาเป็นอะไรนะคะ คอลัมน์ต่อมาจากปัญหานะคะ ก็คือทำ category ไว้ให้เขาหน่อย เพราะอะไร เพราะเวลาที่คุณจะกรุ๊ปรายงานนะคะ หรือปัญหาซ้ำๆหรือทำ เอฟ เอ คิว เขาเรียกว่า physical question นะคะ and answer ก็คือปัญหาที่ทำถามบ่อยๆ ปัญหาที่พบเจอบ่อยๆ บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปแบบไล่ตอบทุกครั้งก็ได้ เราทำเมนูขึ้นมาหนึ่งเมนูเพื่อเป็นกระดานหลักให้กับ user ว่า เออ คุณเคยพบเจอปัญหาบ่อยๆ เราเคยพบเจอปัญหาบ่อยๆ แล้วคุณอยากจะเรียนรู้จากคำคำตอบของเราไหม คุณอาจจะไม่จำเป็นจะต้องติดต่อเราเลยก็ได้ นั่นเป็นการลดงานส่วนหนึ่งของพนักงาน ไอ ที นะคะทำเป็น subject ไว้ก็คือให้เขาเลือกว่าไอ้ที่เขาพรรณนามาข้างบนอะที่เป็น detail อะเป็น category ไหนอย่างเช่น hardware นะคะ เป็นที่อะไร เป็นที่ RAM หรือว่าเป็นที่การ์ดจอหรือเป็นมอนิเตอร์หรือเป็นคีย์บอร์ดนะคะ แต่ถ้าเป็นซอฟต์แวร์เป็นที่ไหนเป็นโปรแกรมเป็นเป็นไม่ได้ เชื่อมต่อ network ไม่ได้ connect อินเทอร์เน็ตไม่ได้ หรือว่าโปรแกรมมีปัญหาลงอยากให้ลงโปรแกรมให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือให้เขาอธิบายก่อน แล้วเขาก็ให้สรุปความคิดของตัวเองมาเป็น category ให้เราว่าสุดแล้วปัญหาของเขาเนี่ยเป็นอะไร เป็นฮาร์ดแวร์ เป็นซอฟต์แวร์ หรือเป็นปัญหาแบบไหน เพื่อให้ ไอ ที สามารถแบบ categorize ได้ในอนาคตนะคะอ่าคอลัมน์ต่อมาก็เป็นโชว์อีกแล้ว section นี้เราจะอนุญาตให้เฉพาะ ไอ ที เท่านั้นนะคะ เวลาเราอยู่ในฟอร์มเนี่ยมันก็จะเห็นว่า section แรกก็เป็นพอเรามีโชว์อ่ะมันจะมีตรงสีใหญ่ๆ ที่คั่นคั่นคั่นระหว่าง section ให้เรา เราก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าแบบ ไอ ที responding only หรือ ไอ ที staff only อะไรเงี้ยค่ะ ให้เขารู้ว่า section คอลัมน์ต่อไปนี่เป็นของ ไอ ที นะนะคะ แล้วก็หนึ่งเลย status นะคะ status ให้มัน default ไปตรงนี้เป็น enum เนาะเป็นเป็นเป็นปุ่ม แต่ว่าให้เขา default ไปเลยว่ามันเป็น submitted ก็คือหลังจากที่ user เขา save เนี่ย มันจะเป็น status ของ submit นะคะ ซึ่งก็ให้ ไอ ที เป็นสิทธิ์ที่จะแบบสามารถมาเปลี่ยน status ได้อย่างเช่น เสร็จแล้วนะ fixing นะ หรือว่าเอ่ออะไรล่ะ pending อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ให้ให้ ไอ ที เป็นคนเปลี่ยน เป็นคน modify ได้ ต่อมาก็เป็น solution solving solution คือวิธีการแก้ปัญหา ไอ ที ทำยังไง ไอ ที ก็พิมพ์อธิบายไปนะคะ ส่วน action ไอ ที action ยังไงก็คือซ่อมได้ส่งซ่อม หรือว่าอ่ะใช้ไม่ได้ละ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคะว่า action คุณจะเป็นยังไงบ้างแล้วแต่องค์กรแล้วกันนะคะ ของเราก็แบบประมาณว่าแบบอ่ะ fix fix อยู่นะ ซ่อมอยู่ หรือว่าเอาใช้ไม่ได้หรอกพี่ เอาไว้แบบแบบ dispose เถอะแบบเลิกใช้งาน เอาไปจัดจำหน่ายได้แล้ว มันหมดอายุละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อธิบายก่อนนะคะ แล้วก็ทำปุ่ม action ให้กับ user นะคะ ให้เห็นว่าเออ ไอ ที แนะนำให้ action ยังไง อ่า อันนี้สำคัญ ทีนี้มาที่ access code นะคะ สมมุติถ้าคอมพิวเตอร์ตัวนี้มีรหัสทรัพย์สินนะคะ แล้วก็ reference ไปที่รหัสทรัพย์สินนิดนึง ก็คือเลือก access code ว่าปัญหานี้เป็นโค้ดเป็น access เบอร์อะไร access code ตัวนี้คุณก็สามารถที่จะ ref ไปที่ asset table ก็ได้ ก็คือทะเบียนทรัพย์สินนั่นเอง เพื่ออะไรคะ เพื่อเวลาในอนาคตเราเชื่อมโยงกันเนี่ย ในทะเบียนทรัพย์สินในแอปพลิเคชันของทะเบียนทรัพย์สินก็จะเห็นปัญหาของ asset ต่างๆ แล้วก็ประวัติการซ่อมบำรุงได้ด้วยนะคะต่อมาก็บอกว่าใครเป็นคนตอบคำถามอันนี้ให้ก็เป็น name ของ ไอ ที officer ถ้าเรามี table ก็ ref ไปนะคะ ref ไปหา table นะคะทีนี้มาถึงในส่วนของ system ที่แบบแนะนำให้สร้างคอลัมน์ไว้แต่ว่าเรา hide ไว้นะคะ อย่างเช่น print order นะคะ เราทำเป็น number ไว้นะ เป็น type ของ number แล้วก็ email order ก็ทำเป็น type ของ number ไว้นะคะ ปัจจุบันที่ผ่านมาบางคนอาจจะไปที่ action นะ save แล้วแบบ save แล้ว print เลยนะคะ save แล้วส่งอีเมลเลยอ่าไม่ใช่ บางทีขั้นตอนของการทำงานเนี่ย คนที่เขากรอกข้อมูลมาเขาอาจจะทบทวนก่อนว่าเขาถูกหรือยังถูกต้องแล้วใช่ไหมอ่ะนะคะ ถ้าบางบางบางที่ยังต้องการที่จะให้มัน create form อยู่ เราก็สร้างปุ่ม action ขึ้นมานะคะ สร้างปุ่ม action ขึ้นมา ยกตัวอย่างให้ละกันเดี๋ยวนะไม่มีด้วย <laughs> สร้างปุ่ม action ขึ้นมานะคะ อยู่บน detail อะว่าให้เขาคลิกตรงนี้แหละ แล้วก็บอกว่าอ่า generate พี ดี เอฟ form อย่างเงี้ย แล้วก็ให้ปุ่มนั้นอะคลิกนะคะ พอปุ่มนั้นคลิกแล้วใช่ไหม ก็ทำแบบ action อะในโมดูลของ action นะนะคะทำโมดูลของ action ว่าถ้าเขาคลิกปุ่มเนี้ย นะคะ ให้คอลัมน์ print order เนี่ยบวกไปหนึ่ง แสดงว่าคอลัมน์ print order ก็จะถูกบวกถูกบวกไปหนึ่งจากเลขหนึ่งกลายเป็นเลขสองจากเลขสองกลายเป็นเลขสามไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ก็คือเขาคลิกตอนไหนก็คือ หมายความว่าคอลัมน์อ่า number ของคอลัมน์ในคอลัมน์ print order เนี่ยจะเปลี่ยนตัวเลขไปอ่ะทีนี้เราก็ไปที่ automate บอก automate ว่าเออถ้า number ของคอลัมน์ print order เนี่ย this row before นะ แตกต่างจาก this row after แถวนี้แหละ มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว มันไม่เหมือนเดิมละ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว มันไม่ มัน มันไม่เหมือนเดิมใช้เครื่องหมาย ใช้สูตรนี้ อ่ะใช้สูตรนี้นะคะ อุ๊บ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 ใช้สูตรนี้นะคะ จุดนะ แล้วก็ ชื่อคอลัมน์เลยค่ะ เป็นออเดอร์นะคะ แตกต่างจาก อ่าใช้อันนี้นะคะใน Automate นะคะ แล้วค่อยไปบอกให้เขาว่า gen นะคะ ไปบอกให้เขา gen พี ดี เอฟ นะ ใช้สูตรเนี้ยใน Automate นะคะ ไปบอกให้เขา gen พี ดี เอฟ ทุกครั้งที่มีการอ่าสมมติถ้าเขาเขียนฟอร์มผิดอะถ้าเขาต้องการอธิบายเพิ่มเติม เขายังไม่ส่งอีเมลหา เขายังไม่ส่งอีเมลหาอ่าหาไอทีนะคะ เขายังไม่ส่งอีเมลหาไอทีเขาแค่แบบเพิ่งพิมพ์ไว้อะเพิ่งพิมพ์ไว้เท่านั้นเองนะคะ เพิ่งพิมพ์ไว้ ยังไม่พร้อมที่จะส่งก็ให้เขาแบบใช้สูตรนี้นะคะ อยู่ในอยู่ในอยู่ใน Automate อะแล้วถึงจะสร้าง พี ดี เอฟ นะคะ เลือกไอ้ที่ว่า create พี ดี เอฟ from create new document นั่นนะคะ ทีนี้พอทุกครั้งที่เขาคลิกเขาก็จะเป็น create form ใหม่นะคะ จนกว่าที่เขาจะพอใจ จนกว่าที่เขาจะพอใจก็ค่อย print นะคะ อาจจะให้มันส่งไปที่ creator email ก็ได้นะคะ แล้วค่อย print ออกมา คิดว่าเรื่อง <coughs> เรื่องฟอร์ม print <coughs> เช้ามากตัวนี้ตีห้ากว่า เรื่องฟอร์ม print เนี่ยน่าจะแบบมีคนพูดถึงไว้เยอะแล้วนะคะ ลองลองใช้วิธีแบบไปประยุกต์กันดู <coughs> System ที่หนึ่งนะ คอลัมน์ที่ชื่อว่า print order คอลัมน์ที่สองที่เรา hide ไว้ แต่ว่ามีคอลัมน์จริงที่อยู่ใน Google Sheet นะคะ ก็คือ email order คล้ายกันเลยนะคะ ให้คลิกปุ่มตรงนี้นะ หลังจากที่คุณเซฟอะไร หลังจากที่คุณบันทึกทุกอย่างแล้ว ถ้าคุณพร้อมแล้ว ถ้าคุณจะต้องการที่จะ notice ไปที่ ไอ ที คุณก็กดปุ่มปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็ทำเป็น number type เหมือนกันนะคะ แล้วก็ hide ไว้ ไม่ให้ในแอปนะเห็น แต่ว่าข้อมูลมันจะเปลี่ยนคุณก็ไปสร้าง action ว่า ถ้ากดปุ่มนี้ให้ email order นะบวกหนึ่งพอ email order บวกหนึ่งอะ this row before กับ this row after มันก็จะเปลี่ยนมาละก็ค่อยไปทำ automate ว่าโอเค ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของ this row order before and after ของ email order ก็ให้ส่งอีเมล send อีเมลไปที่ ไปที่ ไอ ที นะคะ ไปที่ ไอ ที อาจจะหาอีเมล ไอ ที มาไว้นะคะ ประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆนะ คร่าวๆมากๆ คือที่โค้ชหายไปนานเพราะโค้ชทำงานหนักมากค่ะทำงานหนักมากทำแอปให้ที่ทำงานทำแอปบัญชีใช้เอง เราทำแอปบัญชีใช้เองมาหลายปีละ ประมาณสี่ปีละ เราประหยัดไปปีละเกือบล้านเลยนะนะคะ แล้วก็ทำแอปทั่วไป แล้วตอนนี้ทางองค์กรของโค้ชมีความร่วมมือจากองค์กรที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ตอนนี้โค้ชก็อยู่ต่างประเทศนะ เพื่อมาช่วยเหลือทำแอปพลิเคชันให้เขานะคะ เพื่อเป็นความสัมพันธ์ระหว่างกัน เนื่องจากว่าเราทำงานในองค์การระหว่างประเทศเหมือนกันนะคะทำงานเพื่อสังคม ก็ทำงานที่ เอ็น จี โอ เนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ต่างประเทศก็เลยพอมีเวลาแล้วก็อยู่ที่บ้านภารกิจเยอะ <laughs> นะคะ ก็พออยู่ต่างต่างประเทศมันก็พอมีเวลา ก็มาอัดให้ดูอ่าถ้าจะจะพยายามหาเวลาหาเทคนิคง่ายๆมาอธิบายแบบนี้อีกนะคะ แต่ก็คงจะใช้เวลาได้ไม่นานก็ประมาณนี้แหละค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามสำหรับใครที่ติดตามตั้งแต่ต้นๆเลยแล้วยังยังอยู่ด้วยกันอยู่จนถึงตอนนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาแชร์ให้ใครยังไม่กด subscribe กลับมากด subscribe ให้โค้ชแล้วนะ หายไปกี่ปีเนี่ย หายไปสองปี <laughs> เกือบสองปีเลย โอเคค่ะ have a nice day นะคะ มีความสุขกับทุกๆวัน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ